สบายดีสบายดีเด้อพี่ๆทุกคนบ่ว่าที่อยู่ไทยอยู่ลาวและก็ต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย channel ทุกคนจ้ามื้อนี้ก็เป็นอีมื้อเนาะแลงๆยามแลงๆประมาณสี่โมงกว่าๆของวันอังคารทุกคนมื้อนี้น้องเกสิพาทุกคนไปเลาะแถวบริเวณอ้อมเฮิรนกับบรรยากาศยามแลงๆแบบนี้นะทุกคนเนาะว่ามันเป็นอากาศแนวเลยในทรงนี้อยู่บ้านน้องเกเดี๋ยวนี้เนาะคืออากาศร้อนอบอ้าวแฮงทุกคนเอ้ยเบิ่งแต่แดดตอนนี้ บริเวณทางข้างเฮิรน คือแบบยังแฮมแพนๆยังแดดแห้งอยู่จ้ะทุกคนจ้าน้องเกก็มานี่เนาะทางรถไถนี่เฮาก็ตอนนั้นนะเอารถไถไปหนลักโฮคือๆเนี่ยทุกคนเลยแล้วก็คูดโฮหันหันนี้นี่เฮาก็สิใช้รถไถเนาะแล้วก็จังน้อยก็สิฮอดยามเกี่ยวข้าวเฮาก็สิใช้รถไถรถไถในการหนข้าวมา มาตอนปีแตะก่อนนะสิกองไว้มองเหินเนี่ยทุกคนเนาะมาปั่นนะ แถวนี้แหละโอ้ มองโง่อยู่นะมื้อนี้น้องเกสิพาทุกคนเลาะเบิ่งบริเวณอ้อมๆเหินนี่นะทุกคนเนาะว่ามันมีพี่เหลือแน่บ่ ทางอันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนเลยทุกคนติด ติดกับโรงเรียนเลยเฮือนน้องเกสรนะ โรงเรียนประถมประถมตั้งแต่อนุบาลจนฮอดป ห้าทุกคนนี่ก็เป็นทางหลังอ่าน้องเกนี่เนาะสิเป็นโรงเรียนประถม ประถมบ้านนาเดือค่ะ เดี๋ยวน้องเกสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งโง่ก่อน โง่กะ โง่อีพออีแม่ทุกคนเอ้ยน้องเกสิยังบ่มีโง่จักตูได้ หาอากาศก็ยัง ร้อนอบอ้าวยังแดดแห้งอยู่จ้า เฮาก็สิเลี้ยงโง่ไปนำเนาะทุกคนเนาะ บางตัวที่มันแห่ๆมันแสงๆนะกะสิผุไว้บางตัวกะมันมันหูนะกะสิอันลามไว้นะทุกคน โง่ควายก็ยังกินหญ้าอยู่แถวนอกนี่หญ้าแถวนอกก็ถือว่ายังมีเนี่ยก็คือโง่คือควายกินได้เนี่ยทุกคน โอ้สิเลยโง่ควายนั่นดิโอ้ <laughs> โง่ควายบ่มีน้องเกียวว่าผิดสิพาทุกคนมาเบิ่งโซนพร้อมได้โซนนี่กะเฮ็ดยังไม่ทันแล้วปีนี้อีแม่ก็เฮ็ดกว้างแฮงจ้ะทุกคน ตั้งแต่บริเวณอ้อมโหนี่ก็ถือว่า ยังจะสุดสายตาพุ่นเลยทุกคนน้ำก็จะมีเยอะพอเนาะเมื่อนั้นได้เอาน้ำอยู่หนองสระ ได้อ้ายอ้ายได้ไถเอารถไถอ่าถ้าอ่าเฮ็ดห้องไถแล้วก็ดูดน้ำมาแต่หนองสระทุกคน น้องเกสิพามาเบิ่งโซนก็เลยทุกคนเด้อว่าปุพี่เลอแล้วเนี่ยละบ่ สี่โมงกว่าๆทุกคนที่ฮอดห้าโมงแล้วแดดยังแห้งปานนี้ แนมมันก็จะไม่ได้เลย นี่โหตาเฮานะสิเอ็ดแบบไม้ทั้งหมดเลยทุกคนเลย สิเป็นไม้ อัน ไม้ไผ่บ้านก็มีไม้สังไผ่ก็มีจ้ะทุกคน และก็อีแมวว่าเยอะได้แหยงมาอ้อมโหพร้อมแต่ว่ายังไม่ทันได้ทุกคนเลยเพราะว่าโหกว้างแห้ง มันก็เยอะแพงแต่ได้ผู้แหละจังสิได้มาอ้อมน้ำหลัง นี่พี่ๆทุกคนที่อยู่ฝั่งไทยมาเยี่ยมมายามกันพอดีแหละส่วนอีแม่นี้พอดี อันมา มาแตงมาพี่เลยเป็นมาเนาะทุกคนพอดีได้มาซิมน้ำกันคันว่าบ่ได้มาแถว อ่าใกล้ๆนี้เฮิงจังมากอะนี่ทุกคน โซนนะ <laughs> จำเลิกพี่ๆเบิ่งเด้อ อันนี้ก็แมนมาเลยโหนี่ก็หากะเฮ็ดแล้วพี่ๆจ้า บริเวณก็สิประมาณนี้ยังเป็นขี้ดินแดงอยู่เนาะเพราะว่าต้นไม้ อันผักหญ้าคาไทยก็ยังไม่ทันได้ขึ้น ภายในจะมีหมมะเขือน้องเกดก็มาสนมีหมมะเขือนี่หน่อยหนึ่งจ้านี่พี่ๆโหทางมันพี่ๆก็มีอยู่บนแนวนี้นะนี่ไหมมีโต๊ะแบบนี้บ่เดี๋ยวน้องเกดสิพาเฮาไปเบิ่งบอนน้องเกดปลูกอัน พี่เล็กก็ ปูอันผมมันแก้วทุกคนเลย รอดไปได้บ่ทุกคน พี่ๆว่าน้องเกดสิรอดไปได้บ่นี่ นี่สามารถ เข้ามาได้อยู่เด้อ แต่ว่าโง่นี่คือสิเข้าบ่ได้ดอก เป็ดไก่ก็ยังเข้ามาได้อยู่จ้า แล้วดูนี้ มาเคียบกับเบิร์ดตอนนั้นน้องเก๋มาเอากกนี้นะพี่ๆอยู่ว่าบักดกดกแห้งจนว่าได้ยื้อเอาฮอดเทิงพู แล้วพันหมดซ้ำยังจะเบิกพี่ๆเอ้ย วันแล้วก็ยังกินมาคอมาเคบอีกได้คันมีสิปีนเอาอยู่นี่ทุกคนพัก อ่ามันแก้วเดี๋ยวนี้ก็แห้วทุกคนเลยเพราะแดดแห้ง เบอร์มันก็จะเหลืองมาแล้วทุกคนเลย เนอะ คันน้ำบ่ถึงนี่คันบ่หดตลอดก็ยังมันตายไปน้ำอยู่ดีๆตัวนี้ตัวนี้คือมันสิติดแน่แล้วทุกคนนี่ แต่มันไก่อ่อนเหลืองๆอยู่เนาะ แน่เลยทุกคนดึงกับไปจังหึน นี่ อีพอกับอีแม่เนี่ยเพิ่นโฮสมันก็สิซุ่มๆแน่นะทุกคนนั่นน่ะแต่ว่าบางมื้อนะเขาโฮสน่ะบ่โท น้ำใดค่ะพันมีอันเดียวทุกคนเอ้ยเมืองโซนเด้อความกว้าง นี่จ้ะทุกคนส่วนบริเวณทางนั้นน้องเกณน่ะปูเบอันมะโบมะอื้อแถวเรียบๆแคมโฮนะเนาะแถวกลางนี่สิเป็นมะแตงกิ่งส่วนพุ้นสิเป็นเบมะเพชรทุกคนและแถวกลางๆก็น่าสิเป็นอัน อ่าหัวมันแก้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็น้องเกว่านมิดมะเขบพร้อมหลายอย่างอีแม่สิปลูกมันนี้พวก นี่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  คือแบบยังเป็นขี้ดินแดงอยู่แหละเพราะว่ามันยังไม่ทันได้เฮิรนทุกคนจ้า นี่จ้า นี่ก็สิเป็น สายนี้ก็สิเป็นหัวมันแก้วคือกัน ส่วนอย่างอื่นก็ มีแต่ว่านมาทันได้ปลูกคักทุกคนอันนี้อีพอสิเฮ็ดหนานเลยทุกคน นานพักนานผักโบ นะทุกคนนานบักเยอะเติบ สามสี่ห้าหกเจ็ดนานหลายนานเติบแล้วดิ น้องเกียร์สิถ่ายเก็บไว้เนาะทรงที่แบบมันเป็นกับทรงที่เฮาเอ็ดใหม่นะพอได้เป็นความทรงจำไว้เบิ่ง นี่ตัวนี้อีแม่ปุละอันนี้ผักเทมทุกคนจ้า โหผักเทมน้อยบ้านเฮาอันนี้คือแซ่บๆเลยกันเฮาตำเสื้อมาห่อมาหุกนะจ๊ะทุกคน สุดยอดเลยนี่โหผักเทมน้อยแต่มันยังไม่ทันได้ติดดอก หากระปุนี่ เนี่ยทุกคนเลย นานผักเทมทั้งหมด แล้วก็สิปุอัน ผักหอมน้ำ ผู้โหก็อยู่ทั้งผู้โหก็ถือว่าหนาแน่นสมควร นี่นี่ตัวน้อย แล้วก็ตัวห้ามทุกคนอ้อมๆแถวนี้เลยอันนี้สิเป็นเฮิร์นน้องเก๋คือเฮิร์นนี่แหละโซนนี่ก็บ่ได้ไกลปะเลยใครแน่แต่สะดวกสบายแต่ว่า มันยะอยู่แต่สายทอมันบ่ถึงทุกคนเลย นะ สายทอนะสุดแต่ขานี่ สายทอโหโซนฮะนะ ผัดอยู่ฟูยังบ่ถึงนะกว้างๆนึงเฮาได้อันดูดน้ำหนองสาลงมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสายห้องอีกทุกคน ผักส้มยำแดด อันนี้ก็สิเป็นนานผักอีกเด้อทุกคนเอ้ย ผักผักอันหอม ผักพี่อีแม่ก็สิว่านี่อันนี้ก็สิเป็นนานผักหอมคือกันกว้างแฮง หว่านแล้วเม็ดผักหอมก็ได้โหดไปแล้วเนาะ อีบ่เหิงก็น่าสิบ่ได้ซื้อกันเนาะทุกคนแต่ว่ายามนี้เฮายังได้ซื้ออยู่มัดหนึ่งก็ สามพัน บ่หรือ สี่พัน บางมื้อก็ ห้าพัน แล้วแต่เพิ่นขายนะทุกคนเนาะมื้อเลอที่แบบต้องการหลายเพิ่นก็ขายแพงมื้อเลอที่แบบอันผักหญ้ามาหลายก็มันก็สิถูกลง นี่ <laughs> สวนกว้างแฮงผู้เลิศสิมาเยี่ยมยามน้องเกดนะพ่อเนาะ นี่สวนผัก อันนี้น่าสิเป็นมะโถ แต่ละพื้นที่เฮาคือแบบมีประโยชน์ปลูกหันปลูกนี่เบิดนะทุกคน ในบัดนี้ สิพามาเลาะเบิ่งทางนี้เป็นเบมาเพชรจ้ะทุกคนแล้วก็สิไปเบาะเลาะเบิ่งห้องน้ำเมื่อวานนี้เนาะ นี่จ้า ยังแปลนจังป้างเขายังบ่ได้อล้อมเพราะว่าขั้นบ่ล้อมนะใกล้ทุกคนเลยใกล้สิมาซะแนวปลูกเครื่องปลูกของเฮา ฝั่งนี้สิเป็นมะแตงกิ่งปลูกไปเรียบร้อยค่ะยังอีกประมาณเดือนหน้าสิได้เห็นต้นมันงอกงอกขึ้นมาจ้ะทุกคนเดเบมาเพชรเฮาฮอดแล้วค่ะ ใกล้แล้ว มันหากะตีถ้าเป็นเบจิ๋วๆอยู่เลยทุกคน ขุมน้องเก๋เองปุน้องเก๋ปุอันนี้กะ พอไอ้แม่น้องเก๋ปุแล้วมันสิเป็นเพิ่นวะ นี่จะทุกคนนับมือเลยวะ อีจักเดินจังสิได้กินมากนะจ้าเราก็สิบ่ได้เสียงบประมาณในการซื้อผักซื้อหญ้าหลายอีพอปูเพอล่ะนั่นนะพอ ฮะ พอปูเพอ ฟักทองมาอึนะ ยังหลายบ่ อ๋อ ตอนนั้นเขาปูแล้วไอ้พอมันมันบ่โทก็เลยขุดขุดขุมเพิ่มบ่
ปูเท่าไหร่
ปูแถวนี้แหละนี่ล้อมรอบนี่ ปูแล้ว ขุมตัวอีแม่ขุดก่อนนี่นะสิเราเบิ่งมีแม่นมีมาดูเดนำบ่
ปูมาแล้วบ่ใช่ไหม
เออปูแล้วตัวขุดขุมนะอีพอขุดใหม่ซะเฮาสิบ่ได้ปูสิเราเบิ่งอยู่กับตานะ
จักหน่อยจักหน่อย
อันนี้มันมาโบกทุกคน มาโบกหวาน ปู ยังหลายเติมเนาะพอ นี่เด้
ทอง
อือฟักทอง เครื่องปู
นั่นคือไม้ที่เก้าดิ
ก้าวเองทุกคนนะ
มันที่เก้าดิปูแล้วก็เลยว่านะ
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำกันต่อเนาะ พี่พี่จ้าตอนนี้น้องเกดอะห้ามเอามาแต่โฮแล้วเด้อคุณ <laughs> โหกว้างสำหรับพี่พี่คิดดูว่ามัน บ่พ่อน้ำนะนี่น้องเกดสิพามาเบิ่งห้องน้ำเมื่อวานนี้เนาะนี่ก็มีผักสะแงงโป่งขึ้นตามไซห้องอีพี่พี่จ้า พาดต่ออุดมสมบูรณ์ธรรมชาติบ้านเฮานะ บ่ต้องซื้อต้องหาผักสะแงงผักสะแงะนี่ ผักสะแงะยังได้ซื้ออยู่ผักสะแงงนี่บ่ได้ซื้อทุกคน สวยไหมคะเป็นตาเซอร์เขียวงามคักหลายทุกคน นี่ คลองน้ำ เอารถไถไถเมื่อวานเนี่ยจ้ะทุกคนเอามาแต่หนองสา คุณเอามาแต่หนองสาทุกคน น้องเกียร์สิพาไปเบิ่งหอดอันบ่อนเอาเลยเด้อ มีเจ้าน้องโง่ กินหญ้าอยู่ล้อมรอบ เดินนะกว้างอยู่ทุกคนเลย แต่หญ้ามันก็กินคู่มือกันเลยเยอะเมิดแน่ก็มี นี่เนาะทุกคนหอดเลย เห็นแต่สายท้อแวบลงแล้วเดาะเป็นโกนกกโวกอยู่ น้ำมันโตนเซอร์ ทางนี้ ท้อสองอัน มันแวบแล้วตอนนี้ เมื่อยแลน หอบน้ำแดด นี่จ้าเฮาสิสูบ มาแต่น้องสานี่เนาะทุกคน พอดีมันเป็นอันดินเนินลงไปเลย น้ำก็เขียวอุ้มทุ่มแต่ป่าปลาย นี่จ้าจากของเฮา ข้างหลังน้องเกณฑ์นี่เลย สูบเอานี่เนี่ยน้องสาข้างหลังน้องเกณฑ์นี่กว้างกว้าง ก็พ่ออัน พ่อเป่งไปเสิร์ชจำนวนนึงแต่ก็ไปโทรสวนคือเก่าเอาน้ำใดนั่นนะทุกคน นี่ บริเวณน้องสา น้องเกณฑ์นะเยอะได้ตูบทุกคนเลยมาหนังแบบหนัง ลิ้นน้องสาเพื่อมีพิธีทางฝั่งไทยเนาะบางที่มีไอ้ไอ้เพิ่นมาลิ้นน้ำแล้วเฮากะมาลิ้น มานั่งลิ้นแถวนี้ เฮ็ดกินข้าวกินน้ำแถวนี้คือบรรยากาศโคตรดีเลยจ้าทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ เฮายังบ่ได้เฮ็ด ก็เลย พันสิมากินข้าวกินน้ำกับปูซาดก็ได้อยู่ทุกคนจ้ะ ประมาณนี้เลย น้องสาวจุ๊มเฮา <laughs> ลอยน้ำเย็นๆเลยนะทุกคนเนาะฮ้อนแบบนี้ เย็นเย็นสบาย เย็นสบายสาวนาแห้งๆทุกคนเลย สุดท้ายนี้น้องเก๋กะขอเชิญโซนเด้อพี่ๆทุกคนเชิญมาลิ้นพาเที่ยวทางฝั่งลาวหรือมาเยี่ยมมายามน้องเก๋แน่เด้อพี่ๆเด้อกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้แล้วมาโฮมกับคันออแดดฮ้อนแห้งทุกคนเลย บ๊ายบายเด้อจ้าขอเชิญชวนมาเที่ยวได้เด้อยินดีต้อนรับทักมาหาน้องได้เด้อคันฟูเลอร์สนเจออย่ามาลินมาเที่ยวบ้านกสิประมาณแบบนี้แล้ววิวธรรมชาติทั้งหมดทุกคนเลย อ่าเห็นแต่ ทงไห้ทงหน้า ข้าวหน้าเขียวงามประมาณนี้จ้า